อ่า ตอนนี้ก็สิมอบให้ประธานดำใจเนาะขึ้นมากล่าวโอวาทให้นักเรียนนักศึกษาเราฟังอ่ะขอเชิญ
เริ่มยัง
โอ้โหเลย
อ้าว
แม่นมันธรรมดาได้นี่ฮะ
มันยัง
มันเผา
ฮะ
มันเผา
มันเผา
อันนี้ก็บ่แม่นข้าวจี่ธรรมดาเอ้ยบ่แม่นอันธรรมดานี่ข้าวจี่คือกันนี่
เขาเขาจี้ เออ
เขาจีนะ
อันนี้จี่อันนี้เผานี่
สบายดีพบกับช่อง Toutee ฮึ
หลายคนก็สงสัยว่าเป็นหยังจึงต้องตดทั้งที่ฮู้อยู่แก่ใจตดกับขี้ของมีในโลก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ปองเป็ดปองไก่ปองปลาย กับช่อง Toutee ใน Ep ที่ สาม ที่ สามเนาะของการเรียนการทหารมื้อนี้มาพร้อมชุดทหารแต่ยังบ่เต็มชุดเพราะว่าน่าจะพังทฤษฎีก่อนมื้อนี้น่าจะมื้ออื่นได้ลงตัวจริงบ่ตอนแรกนี่แหละจะเป็นจั่งใดก็ถ้าเบิ่งไปไปพ้อกันอยู่โรงเรียน หลังจากมาฮอดก็เข้ารวมก่อนแล้วเนาะก็เลยว่ากินข้าวก่อนแล้วจั่งขึ้นไปเดี๋ยวกระเพาะขึ้นเออข้าวจี่บ่ใช่ยังไงข้าวจี่เวียดจักแนวใดนะดมเดือกบ่ แซ่บบ่
ครับ
กูว่าเค็ม
อืม
เข้มเลย
ตัวเป็ด
นี่ใส่มันมันมีคือชิ้นเข้มชิ้นหมูอะไรเนี้ยแต่น่ากินพอแปะๆบางๆแล้วขึ้นไปอยู่โดนกะฮะเห็นว่าผลงานกันมาสวยสบายดีจังฮะครับวันนี้หลังจากเลิกแต่รวมเนาะช่วงเราก็ออกพากันมาสแต็กเออบ่แม่นรับประทานข้าว
เติมน้ำมันเติมพลัง
บ่หมู่อ่ะซื้อๆยังมากินซะซื้อยัง
โอ้โหเลย
อ้าว
แม่นมันธรรมดาได้นี่ฮะ
มันยัง
มันเผา
ฮะ
มันเผา
มันเผา
อันนี้ก็บ่แม่นข้าวจี่ธรรมดาเอ้ยบ่แม่นอันธรรมดานี่ข้าวจี่คือกันนี่
เขาเขาจี้ เออ
เขาจีนะ
อันนี้จี่ อันนี้เผานี่
มีแต่ของงอนทั้งนั้น
มันว่าอย่างของมันวะ
มีแต่ของฮ้อน
อะไรมันคือมาไวแล้ว
หึ
คือมาไวแล้ว
ไว้ตรงไหน
เจ็ดโมงครึ่งผมไปออกมา
อืมอยู่เบิ่งกูปั่นในทงกูเนี่ยจักมันถืออย่างนี้แตกแตกกลาง
เมื่อเขาบักมิ้นไปใช้อ่ะ
กินข้าว
กินข้าวกับหมู่มันบ่
กูมากับต้นสิบแปดโมง
อืมอ่ะกินได้เลยมันเป็นยังไง
แซ่บ
ขอส่งจากพันเลยสิบพัน ມື້ທີ ສາມ ເນາະ ຫວັງວ່າໜ້າຈະມື້ອື່ນບໍ່ໄດ້ລົງຕົວຈິງ สิได้ล้มลุกคลุกคลานวะ ผู้สาวจะไปทางไหนมั้ย
เนี่ยมันก็
อ่า โอ้แล้วมือเซ็น
ขาว
อ่า รีวิวดูข้าวจี่ดิ
อืมแซ่บ
กูซื้อได้เว้ย
สิเบิดแล้วเด้
เออ
คือมันเผา
มึงชื่อมึงบ่ได้เห็น
อันนี้กินมันเผา แต่คอยอยากกินตับเจ้าต้องเฮ็ดแนวใด
คือตอนนี้เฮาก็สิรวมกันเนาะรวมพังทฤษฎี
ให้นั่งอยู่ข้างนอกได้เข้า
มื้อจะลงตัวจริง
มาอยู่นี่แหละเนาะ
เพราะว่า
มาสมาคมก้มหน้าอยู่ในนี่มันทุกคน
บ่ฮู้คือกัน บรรยากาศ
มานั่งเป็นทันเป็นแถว
ผู้หน้ามึงใส่มาซะ
อาจารย์เว้าแล้วเว้าอีกอยู่นี่แหละเนาะ
ใช่
เป็นบ่อยู่บ้านอยู่เฮือนเป็นอะไร ลูกขี้ดื้อเนาะพ่อแม่ก็เว้าหลาย อันนี้คือกันแล้วเนาะ
คนกำลังหลั่งมาเนาะน่าจะมืดเนี่ยได้ลงตัวจริง
คือมื้อเช้านี่อาจารย์ละเส้นคาบเช้า
ทำอิฐว่าสิไปหาสัมภาษณ์แต่ละคนแต่ว่า
แต่ว่าอาจารย์ขีดออกแล้วเนาะเส้นไม้
ถ้าถ้าเบิ่ง ยังบ่มาตอนนี้
แต่ละคน
หลังจากเฮาเลิกจากรวมแล้วเนาะก็ท่าเช่นเขาเจ้าอนามัย
ไปกินในอนาคต
ไปเอาเงินอยู่ต่างประเทศมาลงทุนอยู่บ้าน
กองหลังเพื่อน บอกเลยว่าเพิ่นรวมมื้อนี้โคตรคักเลยมันเนี่ย เจ็บเบิดหลัง
เจ็บปวดกด
เออกด
ใช่เส้นนะ บ่เส้นอยู่ใช้เลยนะ
เอ้า แบตต่ำเฮ้ย
ใส่
เหลือซาวยาวเหมือนกันเนี่ย
ความจำเต็ม
กำลังเป็น นี่คือ บรรยากาศเนาะตอนนี้แรก บรรยากาศ
ทำว่า เขาเพื่อต่ำ
ตอนนี้ก็สิมอบให้ประธานดำใจเนาะขึ้นมากล่าวโอวาทให้นักเรียนนักศึกษาฟังอ่ะขอเชิญ
มาเป็นประธานเลย <coughs> สบายดี
เนาะไม่ตรงนี้
เอา
ประธานเลย
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความนับถือมายัง ท่าน บุญประเสริฐ เอ่อ ลืมนามสกุลไปเลย
อันนั้นมันคือเรื่องวะ
สุริยเดช
สุริยเดชเนาะ
เออนะ
ก่อนอื่นขอแสดง ความเคารพและนับถือมายังฐานบุญประเสริฐสุริยเดช
เออ
เป็น
เออ
เจ้าแขวงแขวงสวรรณเขตเนาะ และก็แสดงความนับถือ และแสดงความนับถือมายังท่าน สุขสาคร วงสุทธิเนาะเออที่เป็น
มันเหลือง
หัวหน้า กองบัญชาการทหาร เกียรติเพราะนั้นผู้นี้รวยและเฮ็ดโตสูงบ่ได้มื้อนี้เป็นกันเองหมดทุกคน
คันรวยแล้วสูงบ่มันก็จักรวยมันยังสูงเนาะ
ว่าแต่เดี๋ยวที่ฮุบ
มื้อนี้สิมาเว้าจุดประสงค์ในการเรียนการทหารมื้อนี้เนาะ
ไว้แท้
หนึ่งมานี่การนุ่งถือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อกันกระทบของร่างกายหั้นนะเกิบสงเสื้อหมวกเพราะว่าเฮาตากแดดตากฝนแน่หน่อยนึงเออให้ใส่เกิบแพ้ก็คือยานเหยียบน้ำเหยียบเหล็กเหยียบหยังลายยางหั้นแหละ
หัวหน้าดำหัวหน้าดำแบบนี้ได้บ่หัวหน้าดำ
บ่ได้แบบนี้เออได้ได้แบบนี้เนาะแต่ต้องตัดออกเด้อพวกนี้เด้ออย่ามันไปเกาะไม้เกาะยางนี่บ่ได้แบบนี้
โอ้ยเส้นเส้น อ่าตอนนี้ก็พอดีเฮาเรียนแล้วเนาะตอนถ่ายเฮาบ่ได้เออตอนเรียนเฮาบ่ได้ถ่ายเพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายปานใดมีแต่คลิปเฮาก็น่าจะจบเท่านี้ถ้าพ้อกัน อี พี หน้าเนาะ บ่หลายเมื่อก่อน